สวัสดีค่ะทุกคน Fun Paper จะมาทำโบแบบง่ายๆ Ep.2 กันค่ะ คราวที่แล้วเราทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น Ep.2 ตัวนี้เป็นกระดาษ A สี่ ค่ะ กระดาษ A สี่ เราก็นำมาตัด ครึ่งนะคะ มาทำแบบแรกกันค่ะ เราก็พับครึ่งนะคะ แนวตั้งค่ะ เราก็ตัดออกเหมือนเดิมค่ะ ได้สองแผ่นค่ะ นำมาประกบประกบกันค่ะ จากนั้นก็พับครึ่งค่ะ ตามขวางนะคะ เราจะใช้ดินสอในการวาดค่ะ บางคนไม่ต้องใช้ดินสอวาดนะคะ ตัดไปเลยก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เราก็ สำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญค่ะ ก็วาดตามที่ในวิดีโอเลยนะคะ ก็สเก็ตรูปร่างออกมาค่ะ เวลาเราตัดเราก็จะได้ตัดตามรูปร่างนะคะ ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ตัดออกเลย ตัวนี้คล้ายๆรูปปลาเนาะ มีหางเล็กๆ ผู้ชมเข้ามาชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกับ Fun Paper ด้วยค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตัดออกมาก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สองแผ่นใช่ไหมคะ เราก็ได้สองอันค่ะ ต่อไปเราใช้กาวค่ะ เอากระดาษมารองนิดนึงค่ะ จะได้ไม่ติดพื้นเนาะ ทากาวลงไปเลยค่ะ ใครใช้กาวแบบยิงก็จะติดแน่นไวนิดนึงค่ะ อันนี้เราก็ทำเป็นกากบาทค่ะ ติดเป็นกากบาทแบบนี้นะคะ จากนั้นทากาวตรงกลางอีกทีหนึ่ง นำปลายทั้งหมดค่ะ ติดลงไปเลยค่ะ กลายเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ พวกนี้เราไปตกแต่งสถานที่หรือว่าตกแต่งพวกกล่องหอของขวัญถุงของขวัญพวกนี้ได้หมดค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ริบบิ้นนะคะ ประหยัดเงินด้วยค่ะ ต่อไปก็ใช้กระดาษ A สี่ สีขาวนะคะ มาทำตรงกลางค่ะ ติดเข้าไปเลยเห็นไหมคะ ง่ายมากๆ สวยงามด้วยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแบบที่หนึ่งค่ะ ต่อไปก็ทำแบบที่สองค่ะ ใช้ครึ่งของครึ่งของกระดาษ A สี่ ที่เราตัดเมื่อกี้นะคะ นำมาพับครึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ตัดออกเลย ถ้าใครอยากได้โบใหญ่เราก็ใช้กระดาษขนาดใหญ่นะคะ อันนี้เราทำเป็นโบเล็กค่ะ ตัวนี้พับครึ่งเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นก็วาดรูปร่างนะคะ ตามวิดีโอได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นปลาค่ะ แต่หางเขาจะยาวใหญ่นิดนึงค่ะ แตกต่างกับตัวแรกค่ะ เดี๋ยวตัดออกมาก็จะเห็นชัดเจนนะคะ ก็รูปร่างประมาณนี้เลยค่ะ ออกมา ตัวนี้ก็ตัดให้เขาเป็นหางปลาสวยๆนิดนึงค่ะ เป็นอันเรียบร้อย คลี่ออกมานะคะ ต่อไปตรงนี้ตัดค่ะ อย่าให้ขาดนะคะ ตัดแค่ครึ่งเดียวค่ะ ซ้ายขวา แต่ว่าตัดตรงกันข้ามกันนะคะ สังเกตดูให้ดี จากนั้นเรานำมาไขว้แล้วก็สอดเข้าหากันค่ะ เห็นไหมคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็ทากาวนะคะ ให้เขาติดแน่นนิดนึง จากนั้นตรงกลางเราก็ใช้กระดาษ A สี่ สีขาวเหมือนเดิมค่ะ ตัดตกแต่งนะคะ เห็นไหมคะ ทำโบง่ายๆมากเลยค่ะ ทำได้สวยด้วยนะคะ ยังไงลองเอาไปทำกันดูค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ